ดาวพระเกตุโคจรย้ายวันที่ 9 พฤศจิกายนเข้าสู่ภพเรือนพันธุของชาวมังกรนะคะเป็นภพเรือนความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องใดและไปสัมพันธ์กับดาวพฤหัสมหาอุดช่วงนี้ส่งผลโชคอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้หากสนใจเรื่องดวงดาวเล่าสู่กันฟังฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ดาวพระเกตุนะคะเป็นดาวที่มีความแปลกนะเนื่องจากเขาจะเป็นดาวกระตุ้นเข้าสู่ภพเรือนใดทำให้เรื่องราวโดดเด่นขึ้นมานะคะนอกจากนี้ยังบ่งบอกเรื่องของความหมายเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะปัญญาญาณความลี้ลับนะมาอยู่ในภพเรือนพันธุของชาวมังกรตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนส่งผลในข้อแรกนะคะช่วงนี้ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวแปลกๆนะคะไปอยู่ในภพเรือนความหมายเรื่องบ้านเรื่องทรัพย์สินดังนั้นชาวมังกรนะคะก็มีโอกาสทางทรัพย์สินที่ไม่ธรรมดาหากกำลังอยากได้ทรัพย์สินบ้านช่องที่ดินนะคะที่แปลกใหม่มีลักษณะพิเศษหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆมีลักษณะการได้มาแบบแปลกๆนะเช่นโชคช่วยนะคะหรือว่ามีเหตุได้มาแบบบังเอิญนะนอกจากนี้ได้ข้าวของนะคะที่มีการออกแบบล้ำสมัยซื้อที่ดินที่มีประวัติเก่าแก่หรือก่อเกิดการลงทุนในอสังหาที่ไม่เหมือนใครซึ่งทำให้ก่อเกิดกำไรได้นะคะเป็นระยะที่ชาวมังกรนะคะมีกิจกรรมเชิงศาสนาเกี่ยวสัมพันธ์กับบ้านช่องได้นะเช่นงานขึ้นบ้านใหม่เลี้ยงพระนะคะงานเกี่ยวข้องกับเครือญาตินะหรือไปร่วมงานต่างๆที่เป็นเชิงศาสนาที่รวมญาติต่างๆได้ นอกจากนี้นะคะก็คือเรื่องราวการได้เข้าของศักดิ์สิทธิ์มงคลเข้าบ้านนะหรือบางคนก็มีเหตุให้อยู่ๆก็ไปจัดหิ้งพระปัดกวาดห้องที่ทำให้สะอาดสะอ้านขึ้นมานะเรียกว่าเป็นช่วงที่ไปกระตุ้นเรื่องราวในบ้านในครัวเรือนนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะก็มีโชคดีแบบแปลกๆแบบลับๆได้ด้วยนะเพราะพันธุก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะก็อาจจะได้ความช่วยเหลือผลประโยชน์ที่มาจากลับๆของผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งจะช่วยเสริมฐานะของชาวมังกรให้มั่นคงเป็นโชคนะคะในช่วงดังกล่าวอาจจะมีโชคจากเรื่องเลขต่างๆในบ้านนะบางทีก็เป็นเลขห้องนะคะเลขทะเบียนเลขบ้านเลขรถต่างๆได้นะบางครั้งก็หมายถึงการได้โชคลางสังหรณ์จิตสัมผัสนะคะที่เกิดขึ้นนะแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องในบ้านในครอบครัวนะคะสำหรับเมื่อดาวพระเกตุย้ายก็จะมีลักษณะไปตั้งฉากกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวมหาอุดเล็งลัคนาชาวมังกรอยู่ในภพเรือนปัตตานินะคะดังนั้นก็เป็นความโดดเด่นอีกเช่นกันนะที่ช่วงนี้ไปกระตุ้นเรื่องราวของคนที่เราคบหาด้วยนะใครมีคู่ก็คือไปกระตุ้นเรื่องคู่ครองนะคะใครไม่มีคู่ครองก็คือเรื่องหุ้นส่วนคนอุปถัมภ์นะคะผู้หลักผู้ใหญ่คนมีความรู้ฐานะดีซึ่งไปเกี่ยวข้องแล้วก็เกื้อหนุนนะคะ ก็เกิดเรื่องของการยกระดับสถานะให้สูงขึ้นเนื่องจากมีคนมาอุปถัมภ์นะหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนมีศักยภาพเชิงการงานชักนำไปในเรื่องต่างๆก็เกิดคู่ค้าต่างชาติได้นะคะเนื่องจากความหมายดาวพฤหัสก็คือภพเรือนวินาศก็คือทางไกลนะหมายถึงได้โชคจากการทำธุรกิจต่างชาตินะคะเจรจาตกลงที่ต้องใช้ความลับความรู้ขั้นสูงหรือมีโชคจากเรื่องลับๆหรือบางอย่างที่เปิดเผยไม่ได้นะหรือมีช่องทางการติดต่อกันแบบแปลกๆซึ่งทำให้ได้ผลประโยชน์นะคะความสำเร็จที่มาจากการทบทวนนะเนื่องจากดาวพฤหัสในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนมีการโคจรถอยหลังนะคะทำให้ การคบหาเป็นได้ที่จะมีการ return นะไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ลูกค้าเก่านะคะคนที่เคยผิดใจเข้าใจผิดกันหรือลูกค้าที่ห่างหายไปนานนะมีแนวโน้มวกกลับมาในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนนะคะสำหรับข้อต่อมานะคะเป็นช่วงที่ดาวอังคารโคจรเป็นเกษตราธิบดีในภพลาภะนะคะไปเล็งกับมฤตยูในภพปุตตะนะถือว่าชาวมังกรก็จะมีโชคดีจากเรื่องสิ่งใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มโปรเจกต์โครงการมีงานใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอนะคะช่วงนี้งานสร้างสรรค์ก็โดดเด่นนะไม่ว่าจะเป็นใช้ไอเดียนะคะเรื่องความคิดต่างๆที่นอกกรอบนะหรือแม้แต่เรื่องการเกี่ยวข้องเชิงเทคโนโลยีนะคะ เป็นความหมายเรื่องราวปุตตะก็คือบุตรหลานบริวารก็ได้หรือชีวิตเนี่ยไปสัมพันธ์กับคนต่างวัยมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการชักนำโชคลาภนะคะหรือชาวมังกรก็มีลักษณะเรื่องของการปฏิรูปทางความคิดเพราะว่าปุตตะมันก็คือไอเดียใหม่ๆช่วงนี้จึงเป็นได้ที่จะมีเรื่องของการลงทุนระยะสั้นนะคะไปเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนหรือว่ามีแหล่งทำกำไรก้อนใหญ่ที่เกิดขึ้นจากเรื่องคนเกื้อหนุนโดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่าชาวมังกรนะคะต้องไปเกี่ยวข้องกับงานที่ปรับตัวมากนะเช่นช่วงนี้เรื่องราวเทคโนโลยีนะคะก็ต้องเปลี่ยนแปลงเร็วนะมีความผันผวนสูงนะคะเป็นจังหวะการนำเสนอแนวคิดใหม่ไปเจอเรื่องราวที่แปลกประหลาดนะทำให้ชาวมังกรก็มีโชคจากเรื่องสิ่งเหล่านี้ก็คือเรียนรู้แล้วเอาไปต่อยอดได้นะหรือแม้แต่การกล้าตัดสินใจในเรื่องงานการต่างๆที่นำไปสู่ความสำเร็จนะคะ บุตรหลานของชาวมังกรช่วงนี้ก็มีบทบาทเพราะว่าดาวมฤตยูเขาไปสัมพันธ์นะคะเช่นบุตรหลานจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงสนใจเทคโนโลยีนะหรือช่วงนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับบุตรหลานบริวารได้เช่นถึงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะมีโชคจากเรื่องเด็กเล็กๆนะจากการให้ลาภนะคะหรือคนที่อยู่ในแวดวงเด็กเยาวชนช่วงนี้ก็จะมีงานแปลกๆสม่ำเสมอได้ นอกจากนี้เป็นประโยชน์กับความหมายเชิงธุรกิจการลงทุนนะที่จะมีทิศทางที่ดีในช่วงนี้ด้วยนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะยังคงมีดาวเสาร์และราหูในภพเรือนการเงินนะถือเป็นคู่มิตรชาวมังกรก็จะมีเรื่องของการเงินที่ยังคงหาได้นะคะเป็นคนหาเงินเก่งนะคะเงินที่ได้มาช่วงนี้จะมั่นคงและยั่งยืนเพราะว่า ดาวประจำตัวยังคงอยู่ในภพเรือนนี้และราหูก็โคจรปกติอยู่โชคลาภและอำนาจทางการเงินเกิดขึ้นนะเช่นได้เงินก้อนนะคะมีโชคดีเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะอย่างที่บอกดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นเกษตรก็คือชักนำเรื่อง ลาภผลนะคะ มีช่องหาเงินแปลกๆนะหรือช่วงนี้มีจังหวะเก็บเล็กผสมน้อยเชิงการเงินอยู่เรื่อยๆมีการใช้เงินที่มากด้วยนะเรียกว่าหาได้ใช้ไปนะคะก็จะมีความแปลกก็คือหามาเรื่อยๆนะมีให้ใช้ให้จ่ายอย่างไรก็ตามก็อาจจะเก็บเงินไว้ไม่ค่อยอยู่เพราะราหูก็ยังคงทำหน้าที่ล้วงทรัพย์อย่างสม่ำเสมอนะคะดาวประจำตัวก็อยู่ในภพเรือนการเงินและเป็นดาวเสาร์นะคะบางครั้งจึงรู้สึกหนักหนาสาหัสเครียดกับเรื่องการงานในส่วนหนึ่งด้วยสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเรื่องดาวเชิงสุขภาพนะก็ส่งผลด้วยเพราะว่า ดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะถึงจะหาเงินได้เรื่อยๆแต่ก็อาจจะปะปนไปด้วยความเครียดความเบื่อหน่ายนะเนื่องจากรับภาระเยอะนะคะบางอย่างก็ไม่ได้อยากทำนะก็มีภารกิจเข้ามาหลายด้านนะคะชาวมังกรก็ต้องระมัดระวังเรื่องโรคภัยที่เกี่ยวข้องกับกระดูกฟันนะคะรวมทั้งบริหารความเครียดความกดดันต่างๆด้วย เรื่องราวเชิงสุขภาพเกี่ยวข้องกับครัวเรือนนะเพราะดาวพระเกตุไปอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะดังนั้นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับภาระส่งเสียเลี้ยงดูความผูกพันทางใจในบ้านนะก็ไปกระตุ้นด้วยเหมือนกันทำให้ช่วงนี้บางทีมีภาระที่ปล่อยมือไม่ได้นะคะเป็นห่วงเป็นใยพะวักพะวงกับเรื่องบ้านช่องอยู่ตลอดนะหรือว่า ระมัดระวังเรื่องโรคภัยที่มาจากเรื่องภูมิแพ้นะคะฝุ่นในบ้านนะหรือแม้แต่เรื่องของการซ่อมแซมแก้ไขปรับปรุงนะคะซึ่งก็มีเป็นระยะนะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่อาศัยรถรานะคะสำหรับโชคดีเชิงสุขภาพช่วงนี้มากับเรื่องดาวอังคารนะเพราะว่ามีกำลังเสถียรนะคะและอยู่ในภพลาภะดังนั้นเป็นอะไรถือว่าจะฟื้นตัวรวดเร็วนะไม่ว่าจะเป็นเรี่ยวแรงกำลังนะคะอยู่ๆความขยันขันแข็งเกิดขึ้นนะมีเรี่ยวแรงลุกขึ้นมาหยิบจับทำสิ่งที่เราผัดผ่อนไปที่ผ่านมารู้สึกขี้เกียจเบื่อหน่ายช่วงนี้ก็มีเหตุให้มีกำลังใจนะคะมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นหรือเมื่อมองไปที่ ภาระนะบุตรหลานบริวารก็ก่อเกิดความจำเป็นต้องลุกขึ้นมาแอคทีฟตนเองมากขึ้นชาวมังกรนะคะมีโอกาสที่จะได้โชคแบบแปลกๆช่วงนี้นะไม่ว่าเงินคาดไม่ถึงนะคะเงินที่ได้มาแบบง่ายๆไปคว้าเงินในอากาศมาได้อย่างไรก็ตามนะคะความผันผวนของดาวมฤตยูที่อยู่ในภพเรือนโชคดีนะคะก็ต้องระวังเพราะโชคลาภอยู่ไม่นานนะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงระวังสูญเสียเงินก้อนนะเพราะว่าไปทุ่มเทกับเรื่องราวต่างๆหรือใช้อารมณ์ในการตัดสิน หรือกระแสต่างๆที่มาไวไปไวแล้วเราปรับตัวไม่ทันนะคะก็ต้องระวังสูญเสียการลงทุนเสียเงินนะจากเรื่องที่มาไวไปไวด้วยนะคะ รับผิดชอบเรื่องราวในครัวเรือนเยอะนะหรือว่ามีความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้นนะเช่นบางทีแบกรับเยอะเกินไปนะคะมีความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบ้านช่องบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะซึ่งช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ทำให้ชาวมังกรต้องมีภารกิจหลายส่วนด้วยนะคะดาวพระเกตุโคจรย้ายเป็นรอบสุดท้ายในปีนี้นะคะแล้วก็จะย้ายอีกทีวันที่5มกราคมปี69นะเท่ากับก็จะกระตุ้นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับพันธุของชาวมังกรไปจนถึงวันที่5มกราคมปีหน้านั่นเองนะคะก็ขออวยพรให้ชาวมังกรได้รับประโยชน์นะจากการที่ดาวพระเกตุไปกระตุ้น ไปเกี่ยวข้องกับดาวมหาอุดนะคะบางอย่างเนี่ยจะมีโชคปุบปับฉับพลันมีโอกาสสำเร็จได้นะคะในขณะเดียวกันต้องระมัดระวังมีเรื่องเตือนใจด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวมฤตยูดาวผันผวนยังคงทำงานอยู่นะคะและดาวพฤหัสเป็นความหมายวินาศในอีกมุมหนึ่งด้วยดังนั้นเรื่องราวก็จึงมีทั้งสองส่วนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ